เห็ดแครงรู้จักไหมอ่ะทุกคนเออมันอีออกตามขอนยางพุกกันพ่อผัวไปหามาได้กะลุยเม็ดวันนี้เราอีทำหมกเห็ดแครงแล้วเราก็ใจให้ผัวไปตัดใบกล้วยขั้นตอนแรกเราก็แช่จิงจังก่อนเราอีใส่ปลาจิงจังกันหมกเห็ดเราใส่พร้าวกันนะทุกคนเออใส่พร้าวเขียวอันพร้าวที่มันไม่อ่อนแล้วก็มันไม่แก่นรูนพร้าวเสร็จเราก็มาตำชิงช้างกันเลยเอาชิงช้างที่เราแช่น้ำไว้แล้วเดี๋ยวมาทิ่มหน่อยๆพอทิ่มเสร็จเราก็ใส่เครื่องใส่เคยลงไปเลยแล้วก็ทิ่มให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่แป้งหวานแล้วก็น้ำตาลลงไปถ้ากลัวไม่หรอยก็ใส่แป้งหวานให้ครันสักทีรับรองหรอยจังฮู แล้วก็ใส่เห็ดแครงตามลงไปแล้วก็ทิ่มให้มันเข้าเครื่องสักทีตามด้วยใบกรูดซอยพอใส่ใบกรูดถึงลืมใส่พร้าวคลุกใหญ่เลยลืมใส่พร้าวขูดและเดียว ใช่พลูนี่แล้วก็ใส่พร้าวตามลงไปแล้วก็คลุกอีกสักรอบเลยให้ให้นี่พอคลุกเสร็จแล้วก็มาติ้มหน่อยๆให้มันเข้ากันเห็ดแกงพอได้มาเราต้องตัดโคนมันให้สะอาดโคนถึงเอามาทำกับข้าวนะทุกคนเออพอติ้มเข้าเครื่องแล้วก็เอาไปโอใบตองถ้าเราไม่ก่อควายย่างเราก็หมกกับท่าก็ได้ห่อใบตองแล้วก็หมกกับท่าเลยวันนี้สามีอยู่บ้านก็เลยใช้ให้สามีก่อควายเราห่อใช่เป็นนี่ทุกคนเออห่อยากอีตายแค่ทำเห็ดแครงห่อใบตองต้องช่วยกันสองคนนู นี่ห่อพันนี้เลยทุกคนเออให้สามีห่อมันก็ออกมาสวยงามถ้ายุ่งยากพันนี้ที่จริงเอาไปคั่วในท่าเลยไม่ได้เออไม่ต้องมาห่อมาหมกอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ใช่เห็ดหมกแล้วเลยนะนี่ห่อเสร็จก็ตั้งไฟเลยพอย่างไปสักแป๊บไม่รู้หอมใบตองไหมหรือว่าหอมเห็ดหมกเดี๋ยวเราอีมาแกะแลที่ว่าหน้าตามันอีออกมาเป็นพันพลือพอเริ่มแกะก็หอมคุ้งเลยทุกคนเออนี่ควันรุยๆยังร้อนอยู่เลยนี่เห็ดหมกของเราหน้าตาออกมาเป็นพันนี้เราก็ใจเคยทำนี่ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนี่แหละทุกคนเออมันไม่ใช่ตำยะนี่แค่ใช้พ่อผัวไปหาเห็ดแครงแล้วใช้แม่ผัวตัดตีนเห็ดใช้ผัวตัดใบกล้วยแล้วก็ก่อควายเห็นไหมอะทำให้ให้ เห็ดแครงหมกรสชาติมันจะหอมหอมเห็ดแครงหอมเครื่องนี้รสเค็มๆเคยกับชิงชังมันพร้าวแล้วก็นัวแป้งหวานหรอยจังฮู้